ปีมะโรงสองห้าหกเจ็ดเป็นกะสิงห์ทีนี้เรามาดูว่านักกษัตริย์ไหน เตรียมตัวรวย ถ้าเข้าเงื่อนไขเหล่านี้เริ่มจากคนธาตุดินก่อนนะคะ คนธาตุดินเนี่ยถ้าในดวงอ่ะมีชวด มีวอกอยู่ในดวงถ้าเจอมะโรงเข้ามาเนี่ยเขาจะมาสาหะ เป็นมิตรกันเป็นสหายกันแล้วก็สามารถที่จะแปรธาตุได้เป็นธาตุน้ำซึ่งธาตุน้ำเนี่ยเป็นโชคการเงิน ของคนธาตุดินเพราะฉะนั้นคนธาตุดินที่มีชวดอยู่ในดวงมีวอกอยู่ในดวงอ่ะก็มีโอกาสได้โชคการเงินยินดีด้วยนะคะ ต่อมาเรามาพูดถึง คนธาตุไฟคนธาตุไฟเนี่ย ที่มีรากาอยู่ในดวง ถ้าเจอมะโรงเข้ามาเนี่ยคือหืม ซุปเปอร์เฮงเลยแต่เราก็ต้องไปดูธาตุแวดล้อมอีกนะคะว่ามีตัวมาบั่นทอนมีตัวมาเบียดเบียนใน